พอเช้าตำรวจเช้ามืดก็เข้าเช้ามืดเลย เข้ามาเรียกผมที่บ้านบนบ้าน ไม่มีรายละเอียดนะครับวันนั้นที่เขามาแจ้งบอกว่าเป็นแค่คดีข่มขืนมาจับตามหมายจับเท่านั้นเอง เขาก็ขอค้นบ้านขอตรวจสอบบ้านหน่อยผมก็ให้ พอดีตำรวจก็เรียกผมออกมาว่าเนี่ยชื่อนี้นามสกุลเนี่ยของเองไหมบอกใช่พี่มีคดีอะไรล่ะเขาบอกเนี่ยพี่มาตามหมายจับเขาแจ้งว่าเราไปข่มขืนเขาเมื่อปี ห้าแปด ห้าห้าแปด เขาหาว่าเกิดเหตุเกิดที่นี่ที่บ้านผมเขาที่นี่ที่ผมอ่านคือก็บอกกับพื้นกับพื้นกับพื้นบ้านหรืออะไรเงี้ยครับ ระบุไปในที่ผมอ่านในสำนวนนะและโดยการใช้อาวุธข่มขู่ แล้วก็ถ้าไม่ยินยอมอาจจะฆ่าลูกฆ่าน้องฆ่าแม่อะไรเงี้ยเขาจะพูดทำนองนั้นที่ผมอ่าน ก็สอบว่า มีอาวุธปืนไหมได้ข่มขืนเขาจริงไหม ทีแรกเขาก็ไม่ได้บอกชื่อบอกนามนะว่าเป็นใครบอกไม่มีนะพี่ประวัติผมไม่เคยมีแบบนี้ ถ้าไม่เชื่อพี่ถามคนในตำบลก็ได้ว่าผมมีประวัติแบบนี้ไหม ก็ตอนนี้เพิ่งขึ้นไป ครั้งหนึ่งเขาเรียกอะไรนัดพร้อมครับขึ้นไป ก็รออยู่ว่าเขาก็นัดอีกทีนึงก็ รู้สึกจะเป็นปลายเดือนตุลานู่นครับเขาบอกว่ารอให้เด็ก เต็มสิบแปดก่อน ก็ยืนยันนะครับตอนนี้ผมกำลังกำลังแบบ หาเพื่อนหรือหา หานายจ้างผมเนี่ยที่เคยไปทำงานอยู่ด้วยกันเวลานั้นน่ะ มาเป็นพยานแต่ตอนนี้ผมยังติดต่อเขาไม่ได้ก็ยืนยันนะครับผมยืนยันว่า ผมไม่ได้ทำ เพราะ เด็กมาประวัติมันก็ไม่ดีมาอยู่แล้วครับ ทางหมิวนะครับทางคนโตเนี่ยเล่าให้ฟังว่าถูกทาง ปู่กับพ่อเนี่ยกระทำชำเรา ไม่อยากอยู่ที่นู่นแล้ว ตอนที่มาอาศัยอยู่กับผมเนี่ยนะ ผมต้องให้เขาไปคุยกันให้พาแม่ยายกับพาพี่สาวเขาเนี่ยไปคุยไปเคลียร์กันทางนู้นก่อน ว่ามันเป็นยังไงจริงเท็จแค่ไหนเขาเลยทางแม่ยายผมก็เลยบอกอ่ะงั้นเอาอย่างนี้ตัดปัญหาไปให้มาอยู่ทางผม ผมต้องตกใจมากเลยว่าเออ ทำไมผมต้องมาเจอแบบนี้โดนแบบนี้ทั้งๆที่ผมยื่นมือเข้าไปช่วยทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าช่วยช่วยแค่เขาคนเดียวนะเมียผมทำกับผมยังไงผมยังเคยช่วยเหลือเลย ใช่ครับผมยืนยันนะครับว่า ผมไม่ได้ทำ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเลยนะเขาแจ้งยี่สิบเจ็ดครั้งอย่างน้อยผมต้องเดินแล้วหนึ่งครั้งคือยี่สิบห้าปี ผมมาคิดตรงนี้ว่าคนที่ไม่ทำแต่ต้องกลับมาโดนมันไม่ใช่ครับมันไม่มีความยุติธรรมกับผมเลย ผมยังคิดว่าผมยังน้อยใจด้วยทำว่าทำไมอ่ะคนไม่ได้ทำอย่างน้อยต้องโดนโดนเพราะมีคนแจ้งเท่านั้นเองเหรอถ้าผมรู้ชื่อนามสกุลใครผมเกลียดใครผมก็ไปแจ้งได้ไหม แล้วค่อยมาเป็นเรื่องกันทีหลัง